คุณผู้ชมครับวันนี้สำคัญนะฮะใครก็ตามแต่นะครับที่อยากจะขายของบนออนไลน์พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายและทำไม่เป็นฟังวันนี้ให้ดีๆนะคุณมีโอกาสที่จะขายของออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ครับพูดคุยกับอาจารย์สวยสอนออนไลน์ครับคุณณัฐประสรฉัตรธนสรครับสวัสดีฮะอาจารย์สวยครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
วันนี้มาสอนอะไรไหนบอกสิเห็นแต่สอนในออนไลน์วันนี้มาสอนในโหนกระแสเลย
ต้องบอกอย่างนี้สืบเนื่องมาจากมีคนทักมาเยอะค่ะพี่หนุ่มว่าเราขายออนไลน์ยังไงทำไมมียอดเติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะเราเข้าใจวิธีการทำงานคนไม่ได้ออกจากบ้านแต่ว่าคนยังเล่นมือถือดังนั้นตลาดที่ใหญ่อีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดโซเชียลวันนี้ก็เลยมีหลักสูตรมาแนะนำค่ะหลักสูตรนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนตั้งแต่จับมือทำวันแรกนะคะเรียนเกี่ยวกับ6เสาเข็มหลักในการสร้างเพจก็คือเหมือนหน้าร้านเสมือนที่อยู่บนโลก Facebook ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้คนเนี่ยเข้ามาเจอเราแล้วก็อยากซื้อสินค้าจากเราจากนั้นก็เรียนการโปรโมทโฆษณานะคะการโปรโมทโฆษณาคือการ boost post ทำยังไงเนี่ยไอโฆษณาเราเนี่ยจะไปเข้าถึง Facebook ของคนที่เล่นคนไทยเล่นอินเทอร์เน็ต50กว่าล้านคนตลาดใหญ่มาก
ครับ
ค่ะวันที่3ก็คือเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือก่อนว่าสวยมีเครื่องมือแบบไหนทำไมถึงสามารถขายสินค้าได้หลากหลายแสนชิ้นต่อเดือนจากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนเกี่ยวกับการแต่งภาพมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยค่ะเราสามารถแต่งภาพให้มันเกิดมูลค่ามหาศาลจากนั้นเนี่ยก็เรียนการตลาด0 บาทค่ะอย่างบน IG นะคะหรือว่าบน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้คนเล่นเยอะมากมีตลาดที่ใหญ่
ครับ
ดังนั้นสวยมีเปิดสอนคอร์สพิเศษออนไลน์6เสาเข็มหลักแบบจับมือทำ6วันพลิกชีวิตในราคาเพียง98 บาทค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเอาใหม่สิ ธรรมดาสอนเนี่ย 9,000 กว่า
ถูกต้อง
9,000 เท่าไหร่นะ
9,800 ค่ะ
9,800 บาทในคอร์สของอาจารย์สวยที่เขาสอน
ค่ะ
แต่วันนี้มาออกรายการเราแกบอกว่าเดี๋ยวสอนให้คิดเงิน98 บาท
ใช่ใครพลาดนี่บอกเสียดายมากเลยสำหรับคอร์สนี้
นี่พี่อยากเรียนเลยนะ เนี่ยเรื่องจริงพอฟังแล้วอยากเรียนเลย
ก็ที่สำคัญคอร์สนี้ต่างจากคอร์สอื่นตรงที่ว่าอาจารย์ที่มาสอนนะคะพี่หนุ่มจะเป็นคนที่ทำแล้วมีผลลัพธ์จริงๆไม่ได้จำจากตำรามาสอนและใครที่เรียนไม่ทันก็มีคลิปย้อนหลังให้ด้วย
ปกติเวลาที่เขาสอนเวลาเข้าคอร์สของเขาเนี่ย 9,800 บาท วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายนะฮะคุณดูรายการเราคุณจ่ายแค่98 บาทเท่านั้นเขาสอนให้คุณแบบเต็มคอร์สเหมือนกันคุณได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการขายทุกสิ่งทุกอย่างได้